โอ้สะพานนี่ยังเป็นตะไปได้ป่ะนี่ โอ้สะพานยังมาหน่อยแต่หัวหน้าไป
สะพานใหม่
นี่แหละครับทางเข้าไปบ้านที่จะไปจัน เขาไปแจกขนมเด็กหน่อยไป อันนี้ ไปเที่ยวไปบ้านเพิ่นนะครับไปเบิ่งบ้านนี่นะครับโอ้สะพานมันคือเป็นตาอันนี้ตะเนาะสวัสดีสวีดันครับพี่น้องครับเมื่อนี้มา ซื้อของก่อนครับพี่น้องนะครับเพราะว่าสิไปเอาไปแจก กัน ครบแล้วบ่ มาซื้อของซื้อมาม่ากับซื้อหยังก่อยร้านเนาะมาม่ากับนมเนาะ
นม
แล้วก็ขนมซื้อแล้วอยู่ตลาดนะครับมื้อนี้ก็เลยมาเอามาม่ากับนมนะครับนะ นี่สนับสนุนโดยร้าน หยังก่อห้าน
แม่คำปุน
แม่คำปุน
แหล่เงินนุ่มเส้นเดือนนั่นแหละ
ห้านแม่คำปุนนะครับเพิ่นสนับสนุนมา1 ล้านกีบ นะครับ1 ล้านนี่พี่น้องครับใบละแสนนี่นะครับ มีหยังแน่มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับเพราะว่าเฮาสิเอาไปแจกของทั้งบ้านหยังก็ซื้อบ้านบ้านนาหวาเนาะ
นวะ
นี่นะครับตอนนี้อยู่
ไปเดี๋ยวลาเด้อ
โอ้เสียงบ่พอปานใดนี่ครับพี่น้องมีมาม่าไว้ๆนะครับอันนี้คือเท่าไหร่ถุงหนึง
ยังมีมาม่า
30ห่อ
30ห่อ
ถุงหนึ่ง30ห่อพี่น้องครับมีทั้งเบิด นี่ครับพี่น้องนี่ก็30ห่อนี่ก็30ห่อนี่ก็30ห่อทั้งเบิด4ถุง4 3 12 120ถุง120ถุงครับพี่น้องครับกับนมโอวัลตินเนาะ
แม่
โอวัลตินกล่องหนึ่งประมาณเท่าไหร่
แก๊สหนึ่ง48กล่อง
48กล่องแล้วก็มี แลคตาซอยอีก4โหล นะครับแลคตาซอยอีกนะครับผมโอ้หลายซึ่งขนมอยู่ในรถเขาก็มีเนาะเอาโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายเงินก่อนบัดเดี๋ยวเดินทางไปน้ำกันนะครับสีไปแจกของอยู่บ้านนาหว่าเพิ่นว่านะครับออกจากบ้านปากซองเฮาประมาณ40 กิโล แม่นว่า ไปเบิ่งวัฒนธรรมพื้นบ้านเพิ่นนะครับเพิ่นว่าบ้านนี่ไฟฟ้าบ่ทันหัวนะครับยัง ตำเข่าใส่โคกอยู่แล้วก็ยังอิหยังเนี่ย หาบน้ำนะครับเนี่ยการดึงมาละมา วันนี้ก็ขอบคุณสาวๆนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมขอบพระคุณมากเด้อสองสาว
จ้างมา200,000
เจโยดมาอีก200,000นะครับพี่น้องมา เจโยด200,000กีบเติมมาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อขนมซื้ออย่างเพิ่มเติมอีกนะครับจัดร้อยก็ได้เสื้อผ้ามือสองได้มานำกับสิขนไปนำนะครับหลายแนวอยู่พี่น้องครับไปเดี๋ยวพ่อกันอยู่พุ่นละพี่น้องจวดเฮ้าบัดจ่ายเงินก่อน เอาอย่างเพิ่มเอาเลยเด้อ เอาละครับขึ้นรถเดินทางนะครับหลังจากที่ซื้อของแล้วครับพี่น้องนะครับจานอึงจานร้อยแล้วก็ไอ้ล้านครับมือเบสครับ นะครับออกเดินทางเลยขนมเต็มรถเลย
จานลานนา
นะครับจานล้านหน้าล่ามนะครับนี่มือเบสประจำวงหนุ่มแสงเดือนพี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งวัฒนธรรม แบบวิถีชีวิตโบราณอีสาน ก็ว่าได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นวิถีชีวิตแบบลาวๆบ้านเฮานะครับพี่น้องครับเนาะคล้ายๆกันกับวิถีชีวิตอีสานนั่นแหละ บ่ลื่นกันหลายนะครับ อันนี้คือ ถนนหนทางเพิ่นกะ นี่แหละครับพี่น้องเขามากันจังซี่ละ บ่เรื่องตึงตั้งคือกันนี่ล่ะมันก็มีหลุมมีบ่อในจักหน่อยนะครับอุ้ยเบิ่งทางหน้าพุ่นพี่น้องเขียวขับเทียบอยู่พุ่นเดี๋ยวเอากล้องให้เบิ่งก่อนนี่ครับพี่น้องโอ้โห ฝนสิตกค่ำเฮาว่าจัก มื้อนี้สิมาแจกของนำพี่น้องครับได้ขนมนุ่มน้อยได้โอ้มีเงินสดมีหยังพร้อมนะครับซึ่งผู้สนับสนุนนำนะก็ร้านแม่คำปุนหรือว่าแม่ป้าปุนนะครับ เจน้อยนะครับแล้วก็ เพิ่นสนับสนุนมา1 ล้านกีบ นะครับรวมไปถึงเจโยดสนับสนุนไปอีก200,000กีบนะครับพี่น้องครับคือเที่ยวนี้เขาสิล่องเบิ่งก่อนพี่น้องเที่ยวหน้า คันแม่นนั่นนี่อีกจังไดพี่น้องเขาจังทักทายมาถามก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากร่วมนำนะครับอยากร่วมกิจกรรมแบบนี้แต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งบ้านแบบว่าบ่ทันมีไฟฟ้านะพี่น้องนะครับเพิ่นยัง ตำเขาหาบน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวงวดหน้านะครับพี่น้องว่าสิเฮ็ดอีกอยู่ดอกผู้ใดอยากร่วมก็จังทักทายมาหาอาจารย์ลอยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาโอเคครับไปเฮาเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเป็นทางไปบ้านเพิ่นบ่ได้ล้าน
แมนแมน
แม่นบ่ <laughs> แม่นว่าอาจารย์อึ้ง
มันกระจกลงมากันเท่าไหร่
เอาอีหลีบ่มันแม่นบ่อ้าย
ป่า แมนแมน
แม่นบ่
มันอาจจะแมน
มีแต่ปลาพี่น้องเพิ่นตะเก็บเห็ดขนาดแต่บัดนี้ มันก็จกลงมึงกันน่ะ ปาดพุ่นน่ะ มันแม่นบ่ทางไปบ้านคนบ่นี่
นั่นแหละพาสปอร์ต
เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง เอาละพี่น้องครับไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องจักแม่นบ่แม่นเพิ่นว่าแม่นโลดว่าซั่นเพิ่นว่า ทางไปเด้อครับพี่น้องนี่แหละครับบ่มีเสาไฟฟ้าจักต้นสังเกตข้างทางเลยพี่น้อง นะครับผ่านบ้านหมู่บ้านมาวันก็บ่มีนะครับ นี่แหละครับกำลังออกเดินทางมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นะครับ อ๋อโธ่ มันเป็นเมืองสองคอนนี่แหละพี่น้องนะครับเขตเมืองสองคอนอยู่ นะครับแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละแต่ว่าเพิ่นสิออกมาทางบ้านนอกแน่ ออกมาทาง ชนบทในจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับบ่น้อยละหลายเติบละเบิ่งลักษณะ พุ่นน่ะบางทีเราหนทาง ว่าเป็นทาง ไอ้ล้านว่าถืออยู่ดอกว่าซั่น โอโซเฟอร์ครับก็ย่านบ่ถือจะได้เดี๋ยวมันแม่นบ่จะได้บ่ <laughs> ไปเดาไป โอ้ตาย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  โอ้ยพุ่นน่ะเอาไปไปเอาไป เบิ่งดงเบิ่งดอนพี่น้องครับเป็นตะเก็บเห็ดโอ้ยพุ่นน่ะบางทีล่ะ เข้าท่าเข้าท่าพี่น้องเอ้ยงามงามงาม
โอ้
นะครับนี่เด้เฮือนคน
มันมีคนจองนี่ลักษณะนั้นนี่นะ
นี่เฮือนคนนี่ นี่เฮือนคนแต่ว่าหางบ่มีเสาไฟฟ้า เห็นแล้วพี่น้องเห็นเฮือนคนแล้วน่าจะเป็นหมู่บ้านอยู่ดอกอยู่ทางนี้ก็ดี
นี่
มีหอดไร่มันสำปะหลังบัดนี่ นี่ครับไร่มันสำปะหลัง นั่นเด้เฮือนคนอีกหลังหนึงทางหน้านะพี่น้อง นั่นเด้เฮือนเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์บ่ตัวนี้
น่าจะแม่น
นั่น แม่นอีหลี มีโซลาร์เซลล์พร้อม ปัดโตพี่หลังบางใหญ่เลยอู้นเนี่ยไปพุ่นหลังคาแดงๆพุ่น นี่ที่หลังนี่เอาหลังนี่คือมีสายไฟเน่งเข้ามาอยู่ นะ นี่นะครับฮอดหมู่บ้านละบ้านหยังเนาะตัวนี้เนาะ ทะลุมาเห็นหมู่บ้านฝนตกพี่น้องครับตอนนี้ ฝนตกลิ้นน้อยๆเปียกๆนะครับพี่น้องหนทางก็ดี
ได้ชมชื่น
พอดีแอร์ยศเล่นอันแอร์รถเย็นดีกว่าเก่า เข้ามาทางนี้ฝนตกแห้งกันกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยบาดนี่นี่เด้มีเสาไฟอยู่นี่ มีเสาไฟหน่อย
ใกล้หมู่บ้านแล้ว
นี่เด้หมู่บ้านตัวนี้เด้มีเฮือน
มันน่ากระลึงหมดอ่ะ
บ้านหยังอันนี้ โอ้โหฝนตกถนนลื่นระวังด้วย ไม่ใช่ถนนลื่นแบบนั้นนะถนนขี้หมื่น <laughs> ขี้ตมมันมื่นแรดแรดอยู่นี่ เอาละครับพี่น้องครับนี่ครับทางเข้าบ้านครับเอาหลังจากที่นำมาประมาณ30 กิโลนะครับตอนนี้เห็นทางเข้าบ้านแล้วนะครับมีคนนำทางแล้วนะครับเนี่ยเพิ่นมานำทางให้ขึ้นมาเทิงรถนำกันแล้วสำบายดีเอื้อยเอื้อยเนาะเอื้อยเอื้อยเนาะ สำบายดีเอื้อยนี่เพิ่นมานำเทิงย่ายอีก2คนอยู่ทั้งหลังเพิ่นมีคนนำทางแล้วฮอดบ้านแล้ว เพิ่นว่านี่ล่ะทางเข้าบ้านนะครับพี่น้อง สังเกตเลยทางเข้าบ้านนะครับ แต่ว่าบ่ได้แม่นซื้อบ้านนาหวาเนาะบ้านหยังเกาะ บ้านนาสโนพี่น้องครับไปบ้านนาหวาบ่ได้ฝนตกว่างหันก็เลยอวยมาบ้านนาสโนครับพี่น้องเปลี่ยนละเด้อมาเป็นบ้านนาสโนเดี๋ยวรอบหน้าจังสิไปบ้านนาหวา นะครับอยู่ทางนี้เพิ่นก็ว่ามีแบบ โบราณอยู่นะครับตำเขาหาบน้ำคือกันนั่นล่ะทางนี้ก็ดีเอาไปพี่น้องในทางไปบ้านนี่ดิ ไปกันเลยไปกันเลย
มีเสือ
โอ้ยทางไหม
มีบ่เสือทั้งห้อง โอ้ยังมีเสือเลย
เสือหยังเสือโคร่งเสือหยังนี่บ่ ว้าย มีหอดเสือป่ะนะป่ะ
ได้ดิผัก
อีหลีบ่เอ่ย มีเสืออีหลีบ่เอ่ย บ้านนี่เด้
มีแล้วอยู่ดงนี่ตัว
ว้าวมีหอดเสือแสดงว่า
เที่ยงเนี่ยกับพวก
ยังธรรมชาติอยู่ครับยังมีเสืออยู่ อันนี้คือคำยืนยันจากคนอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องครับก็จะว่ามีเสืออยู่ว่าซั่น มันบ่มักหาลากินงัวกินหยังเฮาบ่
บ่เห็นมากินงัวหักมันทองก็ขึ้นเดิม
โอ้ เอาจังว่ากันเดี๋ยวไปฮอดก็จังว่าพี่น้องครับตอนนี้กำลังนำทางลงไปนะครับพอดีเอื้อยเพิ่นอาสานำทางให้นะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ทางลงไปพี่น้องเอ้ย เอา โยนไปโยนไปจานเดืองเข้า โอ้ย โยกหน้าโยกหลัง เอาวิดดอนนี่ไปกับแม่นบ่ หมู่บ้านเพิ่น
บ่แม่นแล้วไกลอีก
ยังไปอีกอยู่ <laughs> เอาไปพี่น้องยังไปอีกอยู่ครับ ถ้าแม่นมาเองนี่บ่ถึงแต่มันมีหลายซอกหลายซอย นะครับไปคือจังทางลงห้วยแต่บัดเนี่ย อ๋อเถอะทางลงห้วยอีหลีตัวนี้สั้นดีลีดีลีลงไป เก็บภาพบรรยากาศแต่พี่ละพี่น้องนี่เนาะห้วยเนาะ โอ้มีสะพานใหม่พร้อมอยู่หั่น ปาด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  โอ้ยมันต้องเอาโฟวินมาเด้อแนวนี่ รถจานอึ้งรถแว่นโฟวินบัดนี่ เอ้า
ทูวิน
ไปโอ้ต้นไม้ใหญ่หลายแถวนี้
ดูเนาะ
แม่นเอาโฟวินมาใกล้แถวนี้บ่มีฝนเนาะ ถ้ามาวันฝนตกบักเฮียงนี่สะพานใหม่ระวังเด้อหัวหน้า ค่อยๆไปค่อยๆไป
งามคักสะพาน
บ่
ตามได้บ่เลย
ไป เนี่ยน้ำห้วยแห้งแข็งๆอยู่หม่องนี้บ่มีหอดน้ำ โอ้โธ่ ไป จวดจวดพี่น้องจวดเอ๊ะทางเข้ามาบัดนี้แห้งหน่อยไปหนาพี่น้อง <laughs> แม่นละเอื้อยทางนี้ได้เนาะ โอ้เอา ทางเข้ามาแห้งหน่อยไปหนาพี่น้องมันแห้งแคบลงเรื่อย เบิ่งติล่ะ โอ้โห ใส่ละเฮือนยายทางไหนเนาะยายเพิ่นว่าสิพาไปเฮือนเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับเอา
มันได้ฮอด
หมุนเข้าไป นี่แหละครับทางเพิ่น นะครับโอ้โธ่
มา
นี่มันทางแยกหมองนี่ลงสูกลงห้องไปแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวใส่ไปลูกพี่ใส่ไปอีกใส่ไปอีก โอ้ทุลักทุเลอยู่กันโฟวินเนี่ยบ่ต้องย่านเลย
หัวบ่บาดเนี่ย
ใส่
ไปตลอด
ใส่ตลอดบ่ยาย
พี่และชาย
ใส่ใส่ใส่หัวหน้าใส่ไปทางคุณ โอ้ทางไปบ้านเรามันไปได้บ่บาดนี่
ว่า เราว่าไปไหน
ทางเข้าบ้านมัน
ปัจจีเข้าไปไหนเนาะ
แม่นบ่ มี
หมูป่า
แม่มึงว่ารถเฮาสิบ่ไล่บ่ติ
มาและ
จังไดเนาะ
แล้วเราไปไหน
โอ้ตาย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 เอาหมุนไปจานนึงหมุนไป ทางไปบ้านนะครับพี่น้องเนี่ย
มันนะ
โอ้คันโฟวินเนี่ยบ่ย่านครับแต่ว่าคันฝนตกแห้งๆเนี่ยเบิดซิดพี่น้อง เนี่ย โอ้ยเบิ่งบรรยากาศเข้ามานะครับพี่น้องเอา เยอะ นี่
โอ้ต้นไม้ยังไงหลายอยู่
ต้นไม้ใหญ่หลายเนาะ บางทีละทางไปบ้านเพิ่น
แต่ว่า นั่นได้แต่แรกมันก็ลง
ทะลุไปสิไปพ้อบ้านได้บาดนี่
เนาะคนมันตกสิออกได้
ไอ้ยา เฮาก็กลับทางเก่านี่บ่ยามเฮากลับ
แม่น
พอกลับทางเก่าก็กลับ
โอ้ปาดโธ่
ได้
เอาหมุนไปหมุนไป นี่ล่ะพี่น้องบ้าน อยู่ทางบ้านทงบ้านท่าของแท้นะครับเป็นชนบทหน่อยๆอีหลีนะครับพี่น้อง
หน้าย่าย หน้าอะไร
เป็นบ้านนอกเขาอีหลีนะครับนี่
แม่นอะไร
โอ้ปาดโธ่
เป็นทาง
เอาวิทย์บ่เอาวิทย์อยู่หลังคาไป โอ้โห งาไม้บักใจเลยทั้งหนาซิดซ้ายไปลูกพี่ ซ้ายไปเหยียบงาไม้เด้ นี่ขัวตัวนั้น ขวมเลยบ่ เยี่ย สมพ่อเขาเจ้าว่ามีเสือ <laughs> มันเป็นตาย่านขนาดป่าบางทีละพี่น้องบักโคกเลย งาหยังระบาดเลยลูกพี่
บ่ไปเก็บออกกันไปยัง
บ่ได้ได้เก็บออกก่อนพี่น้องครับ โอ้โธ่ มันไปได้แท้บ่ยายทางเส้นนี่ไปได้แท้บ่เนี่ย เอาไม่ออกกันล้านเนาะ <laughs> เอา วิทย์อยู่ดอกเอาออกแต่มันวิทย์กับพ่อ งาใหม่เต็มทางเลยพี่น้องเอ้ย คนน่ะ เอาล้มรถบ่ลูกพี่ ไปโอเคบ่เป็นหยังตัวไหนงามไหมซื้อ ไป มา เดินหน้ามาเลย มาเลยมาเลย ปาดเถอะ ทางไปบ้านมันนะปุ้ยทางนี้แห้งคักบ้านนี่ มันสิไปจังไหนจะได้บ้านนี่
อีกไกลบ่นี่
เดี๋ยว
อีกไกลอยู่
ไปไกลบ่ยาย
นี่นะจะหอดแล้วลูกนั่น
มันไปได้แท้บ่เดินทาง
ยังว่าแล้วรถ
อ้าวจังว่าผัดว่า แล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปได้พี่น้องเอ้ย
อันนั้น รถไฟไปไหนรถอันนี้ไปได้
โอ้รถไถไปได้แล้ววะ อู้น้ำสางตัวนี้อู้มีหดกบ ปาดกบดุยรถว่างั้น
ผู้บอกให้ก็
โอ้ย
สิเมื่อทางเส้นนั้นไป
บาดนี้สิเมื่อทางไหนบัดนี้ยายเมื่อทางเก่าบ่
ทางนั้นก็ได้
จ้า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 
ผู้บอกนางอยู่ในหันก็บ่ได้บอก
จ้ายายจ๋า ไปไปไป โลกยางเอาพี่น้องครับบัดนี้ ยายแล้วว่าไก่สิฮอดเฮือนแล้วว่า นี่แหละครับ ทางมาบ้านของยายเพิ่นนะครับ ที่แรกว่าสิไปบ้านเนี้ยกับบ้านหน้าหว่าฝนตกห้ามทางว่าหันนะครับมันก็เลยไปบ่ได้ครับ ไปทางพุ่น มันก็ต้องได้ข้ามน้ำอีกนะครับ อิหยังก็ไอ้ ทางตัน แน่ไม่ไงนี่มันจะได้บ้านในบ้าน
เออเจ้าก็บ่ได้ออกว่าจะเกือบ
ทางตันพะนะ ตายเลยเด้บ้านนี้มาสูดทางเลย โอ้ ทุลักทุเลลีทิพนี่นี่เด้เลี้ยวซ้ายนี่เด้ มีมึงบัดนี่ เขาเจ้าตันทางละบัด บ่ได้บ่ได้ทางนี้ไปบ่ได้
สิไปทางแค่นั้นผู้บอกให้ก็บ่ได้บอกได้
โอ้ย
ลงอยู่ว่าลุกหลด
ไปจะได้ก็ใหญ่
ว่าทางเช่นตัวคุณผู้ไปให้ก็สิบอกก็บ่บอก
โอ้ย
พี่ไปนี่บ่ได้บ่ลุก
โอ้ยรถใหญ่ใหญ่มันไม่รถไถไปยากเลย
กลับเลย
มีจังได๋ <laughs> สิได้อวยกลับแล้วทางเขาเจ้าตันไว้นี่ ยังอีกไกลหลายปานใดนี่
นี่เฮือนขนาดนี้
โอ้เฮือนอยู่ซื่อนี่บ่ใหญ่
เด้อ
แน่ จอดรถไว้นี่ซะเป็นหยังสัญญางเอา
ยังว่าแล้ว
ได้อยู่บ่
นี่เห็นเอาบ่ได้บ่พี่ไปบ่ได้บ่อันนี้
มันไปบ่ได้แล้วรถใหญ่นี่สิไปได้บ่อ้อมไปไสนี่อ้อมไปนั่นบ่
เด้อมาทางเจ้า
ได้บ่เนี่ย เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อน ต่อนั่นแหละกระดูกกระดาอยู่นี่โอ้ย คักกะแท้ เออมาเสยบ่ มาเสย <laughs> หมุนมาเสยพี่น้องเอ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่ รุ่นขนาดพี่น้องครับ เพื่อสิมาเฮือดย่ายเพิ่นมาบ้านย่ายเพิ่นนะครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องเอาของที่พี่น้องฝากมาเพื่อสิเอามา อันแจกพี่น้องเฮานำนะครับว่าสิเป็นมาม่าอาหารแห้งขนมนมเนยในบ่เฮือนย่ายโอ้ยผลเฮือนเพิ่น
คนดูอันนั้น
เฮ้ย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 รถข้าแล้ว ต่อต่อต่อ ต่อ อู้ขึ้นต่อเลยบัด เอามา มันแมนว่าจานอื่นออกทางอื่นได้บ่ย้ายขากลับนั่น
ทางกลับมีอยู่ลูก
ทางกลับมีอยู่
โดย
เอามาซะนะ
ทางกลับมีอยู่ ผู้อยู่ในรถให้ก็สิบอกก็บ่บอกได้
เออผู้อยู่ในรถว่าหูจักข้างว่าติ
นี่
เอาไป
ว่าเหตุได้
ไปย้ายไปนี่เห็นเงื่อนย้ายแล้วพี่น้อง
ผู้น้อยว่าให้ว่า มาทางเช่นนั้นโลด
ไฟฟ้าบ่ท่านมีนะครับเงื่อนย้ายไม่มีไฟฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มีไฟผ่าเลยลูก
ค่าขอนบ่ เดี๋ยว โอ้ ขิวเลยมันปีนขั้นคู่ โอ้ เอายายนางลงนะยายเด้อรถสิไปแล้วเด้อนางลงยายพูดข้างหลังน่ะ ไปมันมีทางออกทางผุนอยู่ดอกเพิ่นว่า เออเอา
ก็บ่เว้าเนาะแลบ่ให้บ่มาทางเช่นนั้นก็บ่ เขาว่านั่งหน้านั่งหน้า
ไป ขึ้นบ่ผิดบ่ เปลี่ยนกันคู่ได้นั่นเท่า โอ้ เปลี่ยนกันคู่บ่ลูกพี่
มุ้ยยังอยู่กลาง
บ่มีแต่ว่ามีกันคู่อยู่กลางซื่อแล้วนี่ บ่มีหยังค่าบ่อยู่กลางบ่มีนะ เจ้าถอยไหมดู
มันก็ต่อบ่
บ่นะบ่มีต่อเด้ เอาถอยเบิ่ง ล้อมันเขิน เออทางไปเลยทางไปเลยโอเค ไปแล้วไปแล้ววิทย์แล้ว โอ้ยเพื่อสิเบือนขึ้นมาได้ <laughs> ปาดโท นี่เอาในบ่เฮือนคน
แม่น
ปาดพี่น้องเอ้ย มุนป้าก็มาฮอดเฮือนคนละบาทนี่ ปาดโถเฮือนไผย้ายตัวนี้ นี่ครับบ้านหลังหนึ่งครับพี่น้องครับอยู่กลางป่าทำว่า พี่เฮือนย้ายพี่ พี่น้องเฮือนย้ายเนาะ ฮอดแล้วมาย้ายลงมาบาดนี้ผู้อยู่ทั้งหลังนี่
ดูหาคนหน่อยแน่
เดี๋ยวเปิดท้ายให้ก่อนย้าย เอา นี่ ค่อยๆเด้อบาดฮอดเฮือนย้ายแล้วมา ปาดหมุนเข้ามาบาดเมื่อทางไหนละบาดนี่ นี่บ่เฮือนนั่น เอาหอดเฮือนย่ายแล้วพี่น้องเอ๋ยบัดนี้เอาเปิดประตูย่ายเฮา โอ้ยบ่ได้เฮือนเนาะ เฮือนคือห่างกันแต่พี่หลังหนึ่ง
โอ้
อยู่พี่อีกหลังหนึ่งนะคุณ
ยอยู่ในหน้าลูกเอ้ยอยู่ในหน้า
เข้าไปในบ้านพุ่นอีกเนาะ โอ้นี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าไฟบ่ทันหอดคือเพิ่นว่านั่นล่ะนะครับ
ป่าดง
เอามาต้อนรับกันไปขนของลงกันพี่น้องครับบัดนี้เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องเพิ่นมานะครับเฮาก็จังสิ เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ด กิจกรรม กะอันนี้ไอ้เพิ่นเนาะไป ตำเขาบ่ ไปไอ้ไปขนเครื่องลงก่อนบัดนี้ พี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาพ่อบ้านมาเด้อนี่
ผมมาสบายดีก่อน
โอ้ ยบ่ฮู้เด้นี่สบายดีพ่อใหญ่บ้าน โอ้ยพ่อใหญ่บ้านตัวบ่ได้สบายดีสบายดี
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ยมารบกวนเด้อมานี่เด้อมาเบิ่งบ้านเฮามาเบิ่งบ้าน อันนี้เอาของเอาหยังมาให้พี่น้องบ้านเฮานำฝากพ่อใหญ่บ้านนี่เด้อ เอิ้นอันไทบ้านเฮามาเอานำกันเพราะว่ามีคนซอยมาหลาย
นั่นในห้องบ้าน
บ่เพื่อนบ่
ไปขนเครื่องก่อนสั่นบัดนี้ พี่น้องครับเดี๋ยวขนของลงก่อนเดี๋ยวจังไดติดตามนะครับคลิปนี้นะครับเพื่อสิมาหอดกะทุลักทุเลหอดแล้วนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับจานล้านจานลอยจานอึงนะครับไปไอเอาของลงเข้าบัดนี้ จวดจวด